TechTime รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยดูหนังนะคะ แล้วก็พบกับไอเดียของหนังไซไฟสุดล้ำที่อยากให้เป็นจริงขึ้นมาในชีวิตนี้ แต่เชื่อหรือเปล่าว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ หนังหลายๆเรื่องกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในหนังนั้นได้ออกมาโลดแล่นอยู่ในชีวิตจริงแล้ว จะว่าไปแล้วเนี่ยบางทีหนังก็เป็นแรงบันดาลใจสู่ชีวิตจริง จินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความจริงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ามี gadget อะไรล้ำๆบ้างที่เคยอยู่ในหนัง แต่ตอนนี้มันโลดแล่นอยู่ในชีวิตเราแล้ว อย่างแรกที่ proudly present เลยนะคะ ก็คือเรื่องของโฮโลแกรม ถ้าเกิดว่าใครเคยดู Star Wars Episode สี่ A New Hope จะจำได้ค่ะว่ามันจะมีฉากที่เจ้า อาร์ ทู ดี ทู เดินออกมา แล้วก็ฉายภาพโฮโลแกรมออกมาเป็นรูปของเจ้าหญิงเลอานะคะ ซึ่งหลังจากผ่านวันผ่านเดือนแล้วก็ผ่านปีไปหลาย ๆ ปีแล้วนะคะ ในที่สุดปัจจุบันนี้เราก็มีโฮโลแกรมได้เห็นหน้าเห็นตาเริ่มได้ใช้งานกันแล้ว อย่างเช่นของ Microsoft ที่เขาเป็นผู้คิดค้นแว่น HoloLens เป็นต้นค่ะ ซึ่งนอกจาก HoloLens แล้วนะคะ ล่าสุด Microsoft ยังได้เผยผลวิจัยที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เจ้า อาร์ ทู ดี ทู ทำได้มากขึ้นอีกนะคะ นั่นก็คือ Holoportation โดยเจ้า Holoportation นี้นะคะ ก็คือการฉายภาพสามมิติของคนที่อยู่ต่างที่กันทำให้ได้พูดคุยกันเหมือนจริง เหมือนว่าอยู่ณที่เดียวกัน แถมยังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กันได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำจากหนังที่เข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตจริงของเราแล้วก็คือ hoverboard ค่ะ hoverboard ก็เหมือนกับสเก็ตบอร์ดแหละค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ต้องมีล้อ งานนี้สามารถลอยเหนือพื้นได้ การเคลื่อนที่ก็คล้ายๆกับหลักการเดียวกับสเก็ตบอร์ดในการทรงตัว แล้วก็ในการขยับเพื่อที่จะใช้ปรับเปลี่ยนทิศทางนะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีวางจำหน่ายแล้วเป็นของบริษัท Hendo และก็หลาย ๆ บริษัทอย่างเช่น Lexus เองเนี่ยก็เริ่มเข้ามาคิดค้นในส่วนของ Hoverboard มากขึ้น และก็เตรียมจะวางจำหน่ายเร็ว ๆ นี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองเล่น Hoverboard ก็ลองไปสั่งซื้อมาได้นะคะ จะได้ล้ำแบบในหนัง Back to the Future ทู สำหรับสิ่งต่อมาที่มาอยู่ในชีวิตจริงเรานะคะ ก็มาจากหนังเรื่อง Mission Impossible ที่ทอม ครูซเนี่ยไต่ตึกเบิร์จคาลิฟาหรือว่าตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยมือที่สวมแค่ถุงมือเท่านั้นไม่มีเครื่องช่วยอะไรใด ๆ อื่นเลย ซึ่งไอเดียนี้นะคะ กองทัพสหรัฐเขาก็เล็งเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันเป็นประโยชน์สามารถเอามาใช้เชิงการทหารได้ ก็เลยมีการพัฒนาไอเดียต่อเนื่องมาจนกลายเป็นถุงมือวิเศษที่สามารถเกาะยึดติดได้กับทุกพื้นผิวภายใต้ชื่อของ Sticky Glove ค่ะ อย่างต่อมาก็คือ Gesture Report ค่ะ หรือว่าการที่เราสามารถสั่งการคอมพิวเตอร์ได้ เพียงแค่เราทำ pattern ที่มือ ไม่ว่าจะเป็นการปัดซ้ายปัดขวาทุกอย่างบนหน้าจอก็จะทำตามให้หมดเลย ซึ่งไอเดียนี้นะคะ แรกเริ่มเดิมทีจะเห็นได้ในหนัง Minority Report ค่ะ ที่พระเอกเนี่ยจะมีการใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็มีการใช้มือในการควบคุมมี pattern ต่างๆขึ้นมา แต่หลังๆนี้นะคะ ไอเดียเดียวกันก็เริ่มเด่นชัดมากขึ้นในหนังอย่างพวก Iron Man ที่สามารถบังคับคอมพิวเตอร์ได้ผ่านทางท่าทางเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาให้เห็นกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Jarvis ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ เอ ไอ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตจริงของเราใกล้ตัวขึ้นมากกว่าที่เราคิด ยกตัวอย่างเช่น ระบบของ Facebook หรือว่า Google ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะที่เป็นเทคโนโลยีจากในหนังก็คือผ้าคลุมล่องหน ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวกของ Harry Potter เนี่ยจะรู้จักกับชื่อนี้ดี เพราะว่าอยู่ใน Harry Potter มาตั้งแต่ภาคแรก ไปจนถึงภาคสุดท้าย และในภาคที่ เจ็ด นะคะ ผ้าคลุมล่องหนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสามเครื่องรางยมทูตด้วยเช่นกันค่ะ ล่าสุดนะคะมีคนคิดค้นที่จะเอาหลักการของผ้าคลุมล่องหนมาใช้ในชีวิตจริง โดยได้ทำผ้าผืนหนึ่งขึ้นมา และก็อาศัยหลักการหักเหของแสงทำให้เมื่อคลุมผ้านี้แล้วจะกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมทั่วๆไป และทำให้คนอื่นไม่สังเกตเห็นว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ ต่อมานะคะกองทัพของทั้งแคนาดาและก็สหรัฐได้เล็งเห็นนะคะว่าประโยชน์ของผ้าคลุมล่องหนในชีวิตจริงนี้ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในเชิงการทหารได้ ก็จึงมีการนำไปพัฒนาต่อยอดกันด้วยละค่ะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือ ห้า นวัตกรรมในโลกภาพยนตร์ที่หลุดกรอบจากจินตนาการเข้ามาสู่ชีวิตจริง นอกจากรายการ TechTime แล้วนะคะ ยังมีรายการ Tech อื่น ๆ ที่น่าสนใจจากทางรอยซานไม่ว่าจะเป็นรอยซานรีวิวรวมถึงรายการ The Battle ยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะคะ